พงก้องกาบน้องลำลึกก่อนสู้ศึกไหวครูผู้สั่งสอนเทพนมพรสีหน้าอารอรชอนไหวขอพรสิ์มีรูมีอาจารย์สารธาามเมืองงามสมนามว่า เป็นดินแดงตักศิลาแห่งอีสานมีสัตสิงู่แผ่นดินมายาวนานบนเล่าขานสารคามมือนงวยไทยแผ่นดินงามสมบูรณ์สุขสงบวันนี้ครบ160ปีแห่งสมัยขอต่อเติมคลอ ขอสื่อสารสารสตร์ิ่งู้เมืองบาทให้ลูกหลานบ้านเราเป้าถวีรร่วมกันสร้างมวยไทยคู่แผ่นดีทั่วทุกที่มวยไทยสารพัด จากข้าเพื่อขวาอันนั้นสู่ที่สาวน้อยปักแปงเป็น้าพว่คยกมวยไทยเผีแดงกานิยาของผีสาวที่แต่งตัวปักแปงท่าที่แสดงถึงความอ่อนช้อยนุ่งง่าและความครามดี ทีน,นี้ผู้ร่างจะทำให้ผาผ้าสล,ะะลักปักแก้งที่ใบหน้าสะท้อนให้เห็นชีวิตและว,วัฒนธรรมไทยที่ถูกนำมาผาสมผสานกับศิลปะหว่นไทยทำให้ท่ารำามีความละเมียดละไมและมีเอกละะักษณ์เฉพาะตัว ต่อไปโขงเหินเป็นท่าไหว้ผู้วยไทยที่เรียนแบบท่าทางการบินของหขงซึ่งเป็นสัตว์ที่มีความสง่าง,งามท่านี้แสดงถึงความสูงส่งความมีศักดิ์ศรีและความปราดเปรียวการแสดงทีง่มัขค์ฮ้อในการต่อสู้ที่แข็งมกร่งและท่งพลัง เ right, มฆาลานล่อแก้วเ <c oughs> มฆาลารล่อแก้วแสงถึความามของการชั่ไหวมีผสมผสานความสวยงามกับความแข็งแกร่งอย่างลงตัว <c oughs> ต่อที่ดูดัสกสะก่ตัดไมายผลงน<อ>แสดงถึงการวองผู้ต่อสู้และสะก,าากดผู้ต่อสู้ผมอำนาจของผู้ต่อสู้หรือฝายของข้า ม,มานากาในการใช้คำวิาจารเพื่อประพฤติเ็นสัญลักษณ์ของการลลากทำลายล้างสิ่งทั่วาย